ฝนตกหนักไม่เท่าไรแต่ลมกระโชกแรงน่าเป็นห่วง สวัสดีค่ะวันเสาร์ที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยากับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ ช่วงที่ผ่านมามีฝนเข้าไปตกในหลายพื้นที่ส่วนมากจะเป็นฝนที่ตกบางเบาแต่ยังมีฝนตกหนักเกิดขึ้นในบางพื้นที่ แต่ที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดก็คือกระแสลมที่ค่อนข้างแรงโดยมีลมกระโชกแรงทั้งๆที่ยังไม่มีฝนตก และในบางพื้นที่มีทั้งลมทั้งฝนเป็นที่น่าหวาดกลัวอย่างมาก ซึ่งในวันนี้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นอีกทั้งจะมีลมกระโชกแรงร่วมด้วยรวมถึงในบางพื้นที่จะมีลูกเห็บตกและฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้โดยจะเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ใดและแนวโน้มสภาพอากาศในอีกเจ็ดวันข้างหน้าจะเป็นเช่นไรไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมินขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ จากที่มวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนได้แผ่ลงมาช้อนปะทะกับความร้อนชื้นที่ปกคลุมอยู่ก่อนหน้าในบริเวณประเทศไทยตอนบน จึงทำให้บริเวณดังกล่าวมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นซึ่งในวันนี้จะมีพายุฝนฟ้าคะนองรวมถึงลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้ในบริเวณจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำปางพะเยา น่านพิษณุโลกอุตรดิตถ์เพชรบูรณ์ตากชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดยโสธรมุกดาหารอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีนครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาคร รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด ซึ่งในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีพายุฝนฟ้าคะนองมากที่สุดอยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนในบริเวณภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่นอกจากนี้ในบริเวณประเทศไทยตอนบนอุณหภูมิจะลดลงโดยในบริเวณภาคเหนืออุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ส่วนในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลง ห้าถึงเจ็ด องศาเซลเซียสกับมีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ภาคกลางอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสสำหรับในบริเวณภาคใต้และอ่าวไทยวันนี้ลมตะวันออกเฉียงเหนือและลมตะวันตกเฉียงเหนือพัดปกคลุมทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ อีกทั้งหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณตอนใต้ของประเทศกัมพูชาและปลายแหลมยวนมีแนวโน้มจะเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคใต้ในวันนี้ถึงวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่งผลทำให้ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงขึ้นจึงทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากในบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาระนองพังงาตรังและสตูล โดยอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรโดยในบริเวณภาคใต้จะมีฝนตกหนักไปจนถึงวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องในบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากที่จะเกิดขึ้นด้วยส่วนในบริเวณประเทศไทยตอนบนในช่วงวันที่ สี่ถึงเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนจะมีกำลังอ่อนลงจึงทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิสูงขึ้น สามถึงห้า องศาเซลเซียส ซึ่งต้องขอแจ้งเตือนไปยังพ่อแม่พี่น้องในบริเวณประเทศไทยตอนบนในช่วงวันที่ สองถึงสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้เฝ้าระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งรวมถึงฟ้าผ่าที่อาจเกิดขึ้นโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณาและสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรเอาไว้ด้วย และหลังจากที่อุณหภูมิลดลงในระยะหนึ่งในช่วงวันที่ สี่ถึงเจ็ด เมษายนอุณหภูมิจะสูงขึ้นก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่แปรปรวนเอาไว้ด้วยค่ะ อีกทั้งช่วงนี้คลื่นลมในบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นจึงขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองพร้อมกันนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดซึ่งทางแอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียดมาอัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปต่อไปค่ะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเราขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆด้วยความรักและห่วงใยจากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะสวัสดีค่ะ